สวัสดีค่ะทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ วันนี้นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยทีมงานได้นำเสนอไอเทมนะคะที่ drop กับบอสโลกไปนะคะ เราก็จะได้เป็นพวกชิ้นส่วนคัมภีร์กันใช่ไหมคะหลายคนนะคะก็อาจจะยังไม่ทราบว่าอ้าวแล้วเราได้ชิ้นส่วนคัมภีร์มาแล้วนะคะ เราต้องไปเอา เราต้องเอาไปทำอะไรต่อถูกต้องไหมคะก่อนอื่นเลยนะคะ เอ่อเราจะต้องมาหา เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็น เอ็น พี ซี นักวิชาการนะคะ จะอยู่ตามแต่ละเมืองคือเป็น เอ็น พี ซี ที่เราเอ่อถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็นบัณฑิตก็คือก็ก็มาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นี่ นักวิชาการนะคะ แต่ละเมืองนะคะ ชื่ออาจจะแตกต่างกันออกไป แต่ว่าเขาจะมีตำแหน่งที่เหมือนเหมือนกันนะคะ กดเข้ามานะคะ ให้เรามาที่บริการคัมภีร์วรยุทธ์นะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะว่าตรงนี้นะคะ ประกอบชิ้นส่วนคัมภีร์นะคะ ก็จะมีการ เอ่อ เขาจะมีบอกนะคะว่าจะต้องใช้กี่เศษ ก็คือใช้ชิ้นส่วนอีกกี่ชิ้น อย่างอันนี้นะคะ ทีมงานมี เอ่อ มี ยี่สิบสอง ชิ้นนะคะ นี่ มันเป็นอันนี้แหละ คางคกพิษนะคะ แต่ว่ามันใช้เนี่ยคือใช้ สิบ ชิ้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำการหลอมมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองประกบกันดูนะคะ อย่างที่เห็นอันนี้มันแบบ มันยังใช้ไม่ได้ถูกไหม มันยังใช้ไม่ได้เนาะ คลิกขวาแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราเอามาประกอบกัน นี่เราก็กดประกบไปเลยนะคะ แต่แนวก็จะกลายเป็นตัวนี้ขึ้นมานะคะ นี่ ก็จะสามารถกดใช้ได้แต่อัน อันนี้ทีมงานคือกดใช้ไม่ได้แต่ว่ามันก็จะคือจะสามารถกดใช้ได้นะคะ จากที่แบบว่ากลายเป็นชิ้นส่วนแบบนี้กดอะไรไม่ได้เลยก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ เราลองมาประกบกันอีกอันนึงแล้วกันเนาะ ชุบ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 ประกบประกบ เงินของเจ้าไม่เพียงพอ <laughs> โหดร้ายจุงเบย อ๋อลืมไปนะคะ เดี๋ยวขอ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ ฮะโธ่แค่สิบตัมก็ไม่มีเหรอเนี่ย <laughs> โอเค ประกบ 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 เรียบร้อยนะคะ ทีนี้นะคะ หลายคนก็คงทราบกันแล้วนะคะ ก็คือไม่ต้องไปแบบ อะไรมากมายนะคะ แค่เรามาที่ เอ็น พี ซี นักวิชาการก็สามารถใช้บริการได้ทันทีนะคะ ค่าใช้จ่ายคือ สิบ ตำลึงนะคะ จะเป็นตำลึงล่างหรือตำลึงบนก็ได้ แล้วแต่เงินที่มีนะคะ ก็ประกบออกมาเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ประกบออกมาแล้วไม่หลอมรวมด้วยนะคะ ไม่ผูกมัด อันนี้ไม่ได้เป็น วี ไอ พี เนาะ แต่ว่าตัวชิ้นส่วนเองก็ต้องไม่ผูกมัดเหมือนกันนะคะ อันนี้ทีมงาน drop มาจาก บอสโลกครั้งที่แล้วที่เราได้มีการนำเสนอไปว่า drop อะไรบ้างเนาะ ก็เอามาหานักวิชาการได้เลย โอเค วันนี้นะคะก็ไขข้อข้องใจให้ใครหลายๆคนนะคะว่าเศษชิ้นส่วนนี้ สามารถเอามาหลอมรวมได้ที่ไหนก็ เอ็น พี ซี นักวิชาการแต่ละเมืองนะคะ สามารถไปใช้บริการเขาได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ